ท่านอ้นโพสต์ข้อความสยบข่าวลือเตรียมบินกลับสหรัฐ ยันไม่มีใครเบรก ยืนยันยังอยู่ประเทศไทยเซอร์ไพรส์ใหญ่พาน้องชายกลับไทยอีกคน ท่านอ้นโพสต์ข้อความสยบข่าวลือ เตรียมบินกลับสหรัฐ ยืนยันไม่มีใครเบรก จากกรณีท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ พระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว กลับถึงเมืองไทยเป็นครั้งแรก ก็ได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากคนไทยเป็นอย่างมาก โดยในวันแรกท่านอ้นได้เดินทางมาถึงประเทศไทย ก็ได้ไปเที่ยวรอบๆกรุงเทพมหานคร ตระเวนไหว้พระที่ศาลหลักเมือง รวมถึงไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดพระแก้ว และได้โพสต์ภาพขณะนั่งรถตุ๊กๆอีกด้วย ล่าสุดท่านอ้นได้ออกมาโพสต์ภาพขณะเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมระบุข้อความว่า เที่ยวเมืองหลวงเก่าวันนี้ยังอยู่อีก 2-3 วัน ผัดไทยของฉันอยู่ที่ไหนไม่มีใครมาเบรก ซึ่งก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวลือว่าท่านอ้นเตรียมกลับสหรัฐในวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคม 2566 พร้อมกับขอเบรกภารกิจต่างๆ รวมถึงอดทานผัดไทยของโปรด ทั้งนี้ท่านอ้นจึงได้มาโพสต์ยืนยันว่ายังคงอยู่เมืองไทยอีกสักพัก และยืนยันว่าไม่มีใครมาเบรกนั่นเอง ล่าสุดหลังจากที่ท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์ พระโอรสองค์ที่สองของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เดินทางกลับมาประเทศไทยได้เกือบ1สัปดาห์ โดยเดินทางไปทำบุญและท่องเที่ยวในสถานที่ต่างๆในกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นสิ่งที่สนใจของประชาชนอย่างมาก เมื่อวันที่ 13 สิงหาคมที่โรงพยาบาลศิริราช ท่านอ้น สรเรศ วิวัชรวงศ์ พร้อมท่านอ่องนายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ สองพระโอรสในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เดินทางมาสักการะพระราชานุสาวรีย์ในอาคารศิริราช100 ปีที่ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้ท่านอ่องอยากเรียนหมอเพื่อช่วยเหลือคนยากจน เพื่อช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เป็นกิจที่ 1 นพ.ธวัชชัย รองคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราช พยาบาลและผอ.โรงเรียนแพทย์ศิริราชให้การต้อนรับ เนื่องจากนี้มีประชาชนและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจำนวนมาก เข้าไปทักทายและขอถ่ายรูปเป็นที่ระลึก ซึ่งท่านอ้นและท่านอ่องก็ได้พูดคุยกับประชาชนที่เข้ามาทักทายอย่างเป็นกันเอง และถ่ายรูปด้วยอย่างไม่ถือตัว สร้างความปลื้มปิติให้กับทุกคนเป็นอย่างมาก จากวันนั้นเวลา 11:45 น.ท่านอ้น วัชรเรศ วิวัชรวงศ์และท่านอ่อง นายแพทย์จักรีวัชร วิวัชรวงศ์ เข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ศิริราช โดยมีผู้บริหารโรงพยาบาลศิริราชรอต้อนรับ และนำเข้าเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์ ในการเยี่ยมชมนี้ ท่านอ้นและท่านอ่องได้เข้าไปสักการะพระบรมราชาอนุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วย และเดินทางออกจากโรงพยาบาลศิริราชในเวลา 15:50 น.ทั้งนี้มีรายงานว่าหลังจากเสร็จภารกิจแล้ว ท่านอ้นและท่านอ่องจะได้เที่ยวชมเมืองด้วยการนั่งรถไฟฟ้าเนื่องจากทั้งสองท่านกล่าวกับคนใกล้ชิดว่าอยากลองนั่งเรือและรถไฟฟ้า แต่อยากเดินทางไปที่ต่างๆอย่างเรียบง่ายไม่พลุกพล่านเกินไป